กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่15ตุลาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่15ตุลาคมครับเลข5ตัวออก160 60 160 60เลข3ตัวบนออก060 060เลข2ตัวบนออก60 60เลข2ตัวล่างออก12 12ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่15ตุลาคมครับเลข5ตัวออก160 60 160 60เลข3ตัวบนออก060 060เลข2ตัวบนออก60 60เลข2ตัวล่างออก12 12ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่15ตุลาคมครับเลข5ตัวออก160 60 160 60เลข3ตัวบนออก060 060เลข2ตัวบนออก60 60เลข2ตัวล่างออก12 12ฟังอีกครั้งนะครับ